ณ หมู่บ้านที่ห่างไกลแถบทางภาคอีสาน รัตนา หญิงสาววัย 29 ปีที่เพิ่งตั้งครรภ์ได้ 5 เดือน รู้สึกมีความสุขกับการตั้งท้องลูกคนแรก เธอกับสามีวางแผนชีวิตไว้อย่างดี บ้านที่เธออยู่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ ทุกเช้าเธอจะเดินเล่นรอบบ้านเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ และคลายความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย เช้าวันนั้นฟ้ายังครึ้มเหมือนฝนกำลังจะตก รัตนาออกมาเดินเล่นในสวนหน้าบ้านเหมือนทุกวัน เธอสูดอากาศเย็นๆอย่างมีความสุข ท่ามกลางเสียงนกร้องและลมพัดเบาๆ แต่วันนี้มีบางอย่างแปลกไป เธอสังเกตเห็นว่าทั้งหมู่บ้านเงียบผิดปกติ เหมือนเสียงทุกอย่างถูกกลืนหายไป เธอรู้สึกถึงสายลมเย็นวูบหนึ่งที่พัดมาโดยไม่มีที่มา สายลมนั้นทำให้เธอรู้สึกหนาวถึงกระดูก ระหว่างที่เธอเดินตามทางดินเล็กๆ ไปยังท้ายซอย ดวงตาเธอสะดุดเข้ากับร่างของหญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอคิดว่าเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่เดินผ่านมา แต่สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจคือ ผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่งมากจนดูผิดธรรมชาติ เธอพยายามเพ่งมองอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ในท่าเดิม หันหลังให้กับเธอ รัตนารู้สึกถึงลางสังหรณ์บางอย่าง หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ แต่เธอบอกตัวเองว่าอาจเป็นความคิดฟุ้งซ่านของคนท้อง เธอกำลังจะหันหลังกลับบ้าน แต่ทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็หมุนตัวมาหาเธอ โดยไม่มีการขยับขา การเคลื่อนไหวนั้นราวกับเงาที่เลื่อนไหลไปตามอากาศ รัตนาได้เห็นใบหน้าของเธอชัดเจน ผิวหน้าขาวซีดจนเกือบโปร่งแสง ดวงตาลึกโหลเหมือนไร้ชีวิต ปากเป็นรอยยิ้มเล็กๆ แต่กลับทำให้รู้สึกเย็นเยือก เธอพึมพำบางอย่างเบาๆ รัตนาฟังไม่ออก แต่คำพูดนั้นแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบของลมที่ลอดผ่านต้นไม้ เธอเห็นหญิงคนนั้นเอียงศีรษะเล็กน้อยก่อนเดินเข้ามาใกล้ ลูกในท้องของเธอแข็งแรงดีจังเลยนะ หญิงคนนั้นเอ่ยเสียงเบาพร้อมกับยิ้มมุมปาก ก่อนที่รัตนาจะตอบอะไร หญิงคนนั้นเอื้อมมือที่ดูซีดและผอมเกร็งราวกับกระดูกแห้งสัมผัสที่ท้องของเธอ ความเย็นจากมือนั้นแล่นไปทั่วร่างของเธอเหมือนถูกน้ำแข็งทิ่มแทง รัตนารีบถอยหลังด้วยความตกใจ คุณเป็นใคร รัตนาถามเสียงสั่น หญิงแปลกหน้ามองเธอด้วยดวงตาว่างเปล่า รอยยิ้มของเธอเหมือนจะกว้างขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม เธอเพียงหมุนตัวเดินกลับไปทางเดิม และหายลับไปในเงามืดของต้นไม้ใหญ่ รัตนายืนอยู่ตรงนั้นด้วยความงุนงงและความกลัวที่แผ่ซ่าน เธอกลับบ้านด้วยความรู้สึกแปลกๆ เหมือนอะไรบางอย่างจากหญิงคนนั้นยังคงติดอยู่ในใจเธอ เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นคนแปลกหน้าที่ผ่านมาหลงทาง แต่เมื่อเธอกลับมาบ้าน เธอรู้สึกว่าท้องของเธอเหมือนหนักขึ้น และเมื่อเธอลูบท้อง ความเย็นจากมือนั้นยังคงติดอยู่เหมือนไม่เคยจางหาย เหตุการณ์นี้คือจุดเริ่มต้นของความหลอนที่เกิดขึ้นกับรัตนา คืนต่อมา รัตนาฝันถึงผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้น เธอยืนอยู่ปลายเตียง มองเธอด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะพูดว่า ลูกของเธอเป็นของฉันนะ รัตนาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ หายใจหอบแรงและรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวในท้องของเธอ เธอปลอบตัวเองว่ามันเป็นเพียงความฝัน แต่ตั้งแต่วันนั้นเธอกลับรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งเฝ้ามองเธอตลอดเวลา เมื่อเธอเล่าเรื่องนี้ให้สามีฟัง เขาก็พยายามตอบเธอว่าเป็นผลจากความเครียดและฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลง แต่รัตนารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน เช่น เสียงฝีเท้าเบาๆในห้องนอน เสียงหัวเราะเบาๆที่ดูเหมือนจะดังมาจากในท้องของเธอ รัตนาตัดสินใจไปหาหมอเพื่อตรวจลูกในท้อง แต่เมื่ออัลตราซาวด์เธอสังเกตเห็นว่าคุณหมอมีสีหน้าและอาการแปลกๆ หมอไม่พูดอะไรมาก เพียงแต่บอกว่าลูกของเธอมีพัฒนาการปกติ แต่รัตนาสังเกตเห็นบางอย่างในจอเครื่องอัลตราซาวด์เงาของบางสิ่งที่เหมือนมือที่ลูบท้องของเธอจากด้านใน เธอกลับบ้านด้วยความรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น คืนนั้นเธอฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ผู้หญิงแปลกหน้าปรากฏตัวในห้องนอน เธอเดินเข้ามาใกล้รัตนา เอื้อมมือมาสัมผัสที่ท้อง และพูดด้วยเสียงเย็นเยือกว่า ขอบคุณที่ดูแลลูกของฉัน รัตนาตะโกนด้วยความกลัวและตื่นขึ้นมา เธอพบว่าท้องของเธอมีรอยมือสีดำ รัตนาตัดสินใจไปหาหมอดูที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน หมอดูบอกเธอว่า ผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้นคือวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตขณะตั้งครรภ์ในพื้นที่นี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เธอสูญเสียลูกของเธอไป และพยายามหาวิธีกลับมาครอบครองร่างเด็กคนอื่น หมอดูแนะนำให้รัตนาทำพิธีขอขมาวิญญาณ และอธิษฐานเพื่อปลดปล่อยเธอ รัตนาทำตามคำแนะนำ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับสู่ปกติ แต่ในคืนหนึ่งขณะที่เธอนอนหลับ เธอกลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในห้องว่า ฉันจะกลับมาเอาลูกของฉัน หลังจากพิธีขอขมา ทุกอย่างดูเหมือนสงบลง รัตนารู้สึกโล่งใจชีวิตเธอเริ่มกลับมามีความสุขอีกครั้ง และฝันร้ายหรือเหตุการณ์แปลกๆก็หยุดไป หลายเดือนผ่านไป เธอคลอดลูกชายคนแรกอย่างปลอดภัย เด็กน้อยดูแข็งแรงและสมบูรณ์แบบ แต่ในคืนหนึ่งหลังจากกลับบ้านจากโรงพยาบาล รัตนาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แปลกๆดังขึ้นในห้องเด็ก เธอรีบเข้าไปดู แต่เมื่อเปิดไฟในห้อง เธอพบลูกของเธอหลับสนิทอยู่ในเปล และไม่มีอะไรผิดปกติ อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอก้มลงจูบหน้าผากลูกน้อย เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นแปลกๆ ที่คืบคลานมาจากรอบห้อง เหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้ามองเธอ คืนต่อมา ในขณะที่รัตนานอนหลับ เธอฝันเห็นผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หญิงคนนั้นไม่ได้ยืนเฉยๆ เธออุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขนของเธอ รอยยิ้มของเธอดูน่ากลัวเธอพูดว่า ฉันบอกแล้วว่าจะกลับมา ลูกของฉันอยู่ในมือฉันแล้ว รัตนาสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับเหงื่อท่วมตัว เธอหันไปดูเปลของลูก แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ลูกของเธอหายไป เธอวิ่งไปรอบบ้านและเรียกหาสามี สามีของเธอก็หายไปเช่นกัน เหลือเพียงความเงียบงันและบรรยากาศเย็นเยือก รัตนาเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะอันแผ่วเบา มันดังมาจากห้องที่เธอเคยทำพิธีขอขมา เมื่อรัตนาเปิดประตูเข้าไป เธอเห็นหญิงแปลกหน้ากำลังอุ้มลูกของเธออยู่ รอยยิ้มของเธอดูบิดเบี้ยว และเธอพูดว่า ลูกของฉันปลอดภัยแล้ว เธอไม่ต้องห่วงอะไรอีกต่อไป รัตนารีบเข้าไปคว้าลูกของเธอ แต่ทุกอย่างในห้องนั้นหายไปในทันที ไม่มีทั้งหญิงแปลกหน้า ไม่มีลูก ไม่มีสามี มีเพียงความว่างเปล่า เช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อนบ้านพบรัตนานั่งอยู่กลางห้องในสภาพเหมือนคนเสียสติ เธอกอดตุ๊กตาเก่าที่เปื้อนฝุ่นไว้แน่นและร้องไห้ พลางพูดว่า เอาลูกฉันคืนมา เอาลูกของฉันคืนมา เมื่อเพื่อนบ้านพยายามปลอบเธอ พวกเขาก็พบว่ารัตนาพูดถึงผู้หญิงแปลกหน้าและเหตุการณ์ประหลาดต่างๆ แต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะไม่มีหลักฐานว่าเคยมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน หลายปีผ่านไป บ้านของรัตนากลายเป็นบ้านร้าง เพราะหลังจากคืนนั้น รัตนาก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบร่องรอยของเธออีกเลย คนในหมู่บ้านเล่ากันว่า บางคืนหากเดินผ่านบ้านหลังนั้น มักจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ หรือเสียงผู้หญิงกระซิบว่า เอาลูกฉันมา เอาลูกฉันคืนมา